สวัสดีคท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานของเรานะครับในการชี้ทางรวยมาสัมภาษณ์กันสดๆที่เกาหลีนะครับพัฒนาคารหรูเลยทีเดียวนะกับดร์สมชายเพื่อต้องการนําแนวความคิดสรุปแล้วผมอยากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนี่นะครับขโมยแนวความคิดของดอรสมชายหัตฉรีรละหานะครับแล้วก็ไปปรับประยุกต์เพื่อใช้เป็นอาวุธทางปัญญาสร้างความร่ํารวย ส่วนจะเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวไปค้นหาคําตอบเลยครับสวัสดีครับดรบุญชัครับครับสวัสดีครับคบถามนิดนึ่งครับในการสร้างอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะครับประสบความสําเร็จจริงๆหนึ่งมันมีจริงเหรอฮะจริงๆแล้วความสําเร็จนะทุกอาชีพมีความสําเร็จแต่โดยเฉพาะธุรกิจขายตรงที่เป็นเครือข่ายนะครับถือว่าเป็นความสําเร็จที่จับต้องได้ แต่การจับต้องได้เนี่ยไม่ได้ไหมายความว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงความสําเร็จค,รความสําเร็จนั้นเนี่ยมันมีเป้าหมายแล้วก็มีสิ่งที่สามารถเป็นเส้นทางให้คนเดินแต่ก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะสามารถเดินผ่านเส้นทางแล้วไปสู่เป้าหมายได้ก็จะมีส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งแต่สิ่งที่เป็นจบอกว่าเป็นหน้าที่เ,เป็นสิ่งที่บริษัทหรือเจ้าของกิจการ ต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าของหรือว่าคนที่ดําเนินนโยบายอาจจะไม่เข้าใจแต่ต้องบอกว่าสําหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่คือทํายังไงก็ได้ให้คนเนี่ยผ่านเส้นทางแล้วไปสู่เป้าหมายได้เยอะๆครับผมปลกใจนะบางคนเนี่ยที่ผมมีโอกาสได้สอบถามนะทำงานเกี่ยวจอยคอยมาสองอาทิตย์สามอาทิตย์แต่สามารถพิชิตความสําเร็จก้าวมาท่องเที่ยวที่เกาหลีได้ดิจัดฉากว่ะ ไม่จัดนะฮะท่านจะเห็นว่ามีจํานวนคนมากมายที่มาเนี่ยนะครับแล้วก็มาเที่ยวนะฮะแต่ละทริปเนี่ยมากมายแต่สำหรับทริปนี้เนี่ยเป็นทริปพิเศษที่ผมจัดสําหรับต้องบอกว่าอยากให้คนที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงความสําเร็จอย่างเมื่อคู่ที่ผมบอกว่าหน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องทำยังไงให้คนเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้เยอะอันนี้ความสําเร็จเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวอย่างที่จะไฮไลท์ให้หลายคนเนี่ยนะฮะ<ๆ> ได้ลองรู้แล้วก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะทำไมนะเราถึงมาที่นั่งามาที่นี่กันได้แล้วก็มานั่งกันอยู่ตรงนี้ด้วยเหตุผลเพราะอะไร <c oughs> ก็เพราะว่าการที่บริษัทเองเนี่ยได้จัด,จดตั้งเป้าหมายคือปีโปรโมชั่นระยะสั้นๆที่ทําให้เข้าถึงง่ายเขาบอกการทรําธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับรต้องอยู่บนพื้นฐานของปรชญาที่ว่าอาการที่ทําให้โอกาสของผู้คนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยสามารถสําเร็จโดยทัดเทียมกันไม่ขึ้นอยู่กับเพศอายุ การศึกษาวัยแล้วก็การเงินนะครับคือทุกคนมีโอกาสเข้าถึงความสําเร็จได้แต่ความสําเร็จนั้นเนี่ยจะเข้าถึงได้เนี่ยต้องอาศัยนะครับเขาเรียกว่าความเข้าใจความสามารถความตั้งใจความพยายามแล้วก็ฟันฝ่าไปสู่เป้าหมายอันนี้คนเราเนี่ยจะทำยังไงเข้าถึงเป้าหมายก็ต้องมีเป้าหมายให้เขาวิ่งชนครับอันนี้บางครั้งเนี่ยนะครับ เป้าหมายเนี่ยก็อาจจะมีเป้าหมายใกล้กับไกลนะครับให้เป้าหมายไกลเนี่ยเราก็เองจอยคอยเนี่ยเปิดมาถึงวันนี้เนี่ยร่วม10ปีเนี่ยนะครับกป่ส10ปีเราเองก็สร้างเครื่องมือที่ทําให้คนเห็นว่าเป้าหมายไกลก็มีเป้าหมายไกลเมื่อสําเร็จและเหมือนคนรับราชการ,รหรือทําอะไรก็แล้วแต่วันหนึ่งเนี่ยหวังว่าจะไปสู่ตําแหน่งสูงสแล้วก็สําเร็จแบบยั่งยืนที่นี่เราก็เป็นอย่างนั้น ที่สําคัญนะอย่างสมาชิกที่มาวันนี้ประสครบความสำเร็จเรื่องเป็นจุดเริ่มต้นและจุดต่อไปจะเดินไปไหน,ไหนเป็นเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายเพื่อกําหนดเป้าหมายให้เขาเห็นว่านี่นะถ้าเราจะเดินทางระยะไกลเนี่ยวันนี้เรามาสู่เป้าหมายสั้นๆที่เราถึงเป็นหลักกิโลเมตรหรือจังหวัดแรกก่อนที่เราจะไปไกลๆเนี่ยรเราถึงแล้วนะหลายคนเนี่ยเวลามาเที่ยวนะครับที่เขามาเที่ยวเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเขามาเที่ยวได้ เพราะว่ามันมีเป้าหมายให้วิ่งชนเช่นเราบอกว่าอา้าวสำหรับโปรโมชั่นนี้ให้คนใหม่มีโอกาสที่เข้ามาสู่ธุรกิจแล้วก็สำเร็จโดยง่ายเราบอกว่าทําแค่ชวนไซส์ห้าคนกว่า5คนแล้วก็ให้มีการบริโภคแค่นี้นะครับเป็นการบริโภคขั้นต้นไม่ได้เยอะมากมายเนี่ยเขาก็สามารถมาพิชิตเป้าหมายคือเป้าหมายไซส์สั้นเนี่ยท่องเที่ยวได้มันก็เลยเกิดการรู้สึกว่าเอ๊ะมันง่ายนี่ พราะคนเราเนี่ยรู้สึกว่าอะไรที่เ็าแล้วแต่มันง่ายเนี่ยเขาก็วิ่งชนเขารีบทํากันเลยปราก่าโปรชันนี้เนี่ยล้นแค่ปับบางครั้งเนี่ยผมยังแปลกใจอยู่ประกาศวันแรกวันรุ่งขึ้นมีคนได้แล้วได้ขนาดนั้นเลยมันง่ายจริงๆนะับจนกระทั่งคิดว่าน่าจะสักสองเดือนดูถูกเกินไปหรือเปล่าแค่ซ้ายห้าขวาห้าอ้หินดูถูกเกินไปนะนี่นี่นี่เป็นตัวอย่างเป็นเคสต s t u ี y นะฮะ ปรากฏว่ามีคนเนี่ยเมื่อก่อนเราบอกว่าเอ๊เราก็ปกติแล้วเนี่ยนะผมก็ดูข้อมูลย้อนหลังสถิติของบริษัทว่าเอ๊ปกติเดือนหนึ่งเนี่ยจะมีคนชวนกันสักกี่คนสูงสุดแล้วก็ชวนซ้ายห้ากว่าห้าได้สักกี่คนค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยชวนกันแค่คนละซ้ายสามกว่าสามก็ถือว่าเยอะแล้วคือไม่ค่อยชวนกันอพอจะใช้วิธีว่าชวนสามคนแล้วก็จะให้คนสามคนไปชวนต่อแต่พอเที่ยวนี้เราบอกเอ๊เอาสักห้านะคงจะทำกันได้นะคงไม่ยากเกินไป เราก็นึกว่าเขาไม่ม,มีความสามารถที่ไหนได้โอ้โหบอกนล้วประกาศไปประกาศโปรโมชั่นมาเนี่ยกล่าวว่าสักสองเดือนสามอาทิตย์เนี่ยสองเต็มเพิ่มเพิอาทิตย์กว่า200ร้อลิมิคนโตรบอกว่า200เนี่ยบางคนบอกว่าเนี่ยหนูทํามาแล้วเนี่ยมัน ใกล้อีกนิดเดียวขออีกหน่อยได้ไหมใกล้จะถึงแล้วเนี่ยจะส่งวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะได้เลยอ่างั้นเราก็ด้วยความเห็นว่าแหมตั้งใจแล้วนะก็เลยปล่อยอโปรโมชั่นเอาอีกสักร้อยนะก็เป็น300ก็มากันเห็นไหมเต็มนี่ก็คือโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นอันนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์เรื่องเดียวเลยนะครับพูดแบบนี้นะผมจะพูดในในนามตัวแทนเลยนะตัวแทนนะดูถูกการเกินไป การจัดหนักมากกว่านี้ได้ไหม <c oughs> คืออย่างนี้ครับโดยเจตนาครั้งแรกเนี่ยก็บริษัทเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากจะให้คนเนี่ยทำยากๆคือตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเอาละ,ะน่าจะทําโปรโมชั่นที่ทําให้ทุกคนมีโอกาสมาได้ก็พยายามคิดว่าจุดที่ง่ายที่สุดที่น่าจะทํากันได้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปมองว่าโอ้จะทํายอดขายเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเป็นการให้ตั้งงบไว้เนี่ยหล้านครั้งแรกรกล่าวว่าเออสักไม่เกิน200ท่านนะแล้วก็เอาละ6ล้านเนี่ยคือเงินเงินที่ปีที่แล้วเราเหลือน่าจะจับมาใส่ให้ได้คือไม่ได้ค,คิดอยากจะได้อะไรกลับมามก็อยากจะให้ก็เลยจัดโปรโมชั่นง่ายๆปรากฏว่าจัดปุ๊บก็ เอาเป็นจริงว่ามันไม่เก๋ไม่พอนะเพราะสุดท้ายมา300ก็ต้องฟังเงินเพิ่มอีกแต่ไม่เป็นไรอยู่แล้ว,ลวก,ก็ยินดีให้แต่ก็เลยเกิดไอเดียครับเกิดไอเดียว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยคนเราจะสําเร็จเนี่ยถ้าเขาสามารถมีเป้าหมายสั้นๆแล้วให้เขาวิ่งชนง่ายๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามาย้อนมองนะฮะโดยคอนเซปต์ของคนเราเนี่ยจะสําเร็จเนี่ยมันต้องมีความฝันมันต้องมีความเข้าใจแล้วก็เกิดความเรียนรู้อยากรู้ เพราะเกิดความฝันและเมื่อความอยากอยากเรียนรู้เกิดขึ้นเพราะว่าฝันว่าอยากจะให้เป็นจริงเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มที่จะเริ่มสร้างความเข้าใจแล้วเมื่อไหร่เข้าใจมากๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มวางแผนพอวางแผนปุ๊บวางแผนทําอะไรตั้งเป้าหมายทันทีเลยว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้การการกำหนดเป้าหมายนี่เป็นหัวใจสําคัญนะครับทาไมต้องกําหนดเป้าหมายเพราะว่าเวลาเรากําหนดเป้าหมายนะท่านกายเราจะมีกรอเวลาว่าเมื่อไหร่เราจะถึงตรงนั้นตรงนี้แล้วเราต้องมีผลงานเท่าไหร่ มันจะเป็นการกําหนดความสําเร็จของตัวเราครัเนเวลาเรากําหนดเป้าหมายปั๊บเนี่ยเราก็วางแผนเสร็จแล้วก็ลงมือทําเราก็จะรู้ก่อเวลาเราจะรู้เงื่อนไขเราจะรู้ว่าผลงานต้องทําเท่าไหร่เราจึงจะได้ครับที่พอเรากําหนดเป้าหมายอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นการกําหนดเป้าหมายระยะสั้นให้คนเข้าไปทําปรากฏว่าหลายคนทำบอกโอ้มันง่ายมากเลยทุกท่านครับนี่ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นการกําหนดเป้าหมายสั้นๆยังมีคนทําได้แล้วถ้าลองนึกชีวิตของเราเนี่ยนะครับถ้าเรากําหนดเป้าหมายให้มันไกลหน่อยแล้วเราลองค่อยๆทีละขั้นทีละขั้นนี้วันหนึ่งท่านจะไปถึงเป้าหมายนั้นเพราะว่าจอยคอยในความตั้งใจว่าอยากจะนําพาผู้คนไปสําเร็จแบบมั่นคงแล้วก็หลายคนเวลาขึ้นตําแหน่ง mdp เนี่ยนะครับระดับ i d e n t เนี่ยนะหลายคนที่มาผมเห็นหน้าเนี่ยอย่างคุณติ๊กคุณนิกรใครหลายๆคคุณรสุกุเนี่ยประกาศโปรชั่นทีไรเนี่ยไม่ต้องถามหรอกเท่าไหร่ เธอทั้งหลายหรือคุณทั้งหลายก็จะบอกว่าโอ้ยสบายอยู่แล้วสามเดือนก็เรียบร้อยปิดโปรมชั่นค,คือประกาศปุ๊บได้เลยได้เลยเพราะวันหนึ่งเนี่ยองค์กรมันโตแล้วนะฮะประกาศบอกจะเอาไซสเอาไซส์ส0 0พกว่า2,000โอ้ยเรื่องเด็กๆเ,เขาบอกเด็กๆเกรพราะเขาได้ตั้งแต่2เดือนแรก แต่แต,แต่เราก็ยินดีให้เพราะเราถือว่านี่คือโปรโมโชั่นระยะไกลแล้วเมื่อวันหนึ่งคุณขึ้นถึงตําแหน่งสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นของคุณเมื่อ,อไรที่เขาบอกว่าเมื่อถึงตําแหน่งนด้พลเนี่ยมันจะมีสวัสดิการ,รมันจะมีนู่นมีนี่มาให้โดยไม่ต้องทําอะไร,รและที่นี่จอยนคอยจะเป็นอย่างนี้มันก็จะแบ่งโปรโมชั่นเป็นสส่วนส่วนหนึ่งระยะไกลสําหรับคนที่ขึ้นตําแหน่งแล้วก็พิชิตเป้าหมายระยะไกลได,ได้ระยะยาวได้แล้วก็ส่วนหนึ่งสําหรับโปรโมชั่นสําหรับคนมาใหม่เพื่อรู้ว่านี่นะถ้า สั้นๆคุณทําได้และถ้ายาวๆคุณทําได้คุณจะได้ขนาดไหนเห็น <c oughs> ไหมฮะ <c oughs> เพราะเวลาคนเรามีการกําหนดเป้าหมายเนี่ยโอ้โหวิ่งกันแย่งกันเลยนะฮะ <c oughs> สามารถไปสู่เป้าหมายด้วยเวลารวดเร็ว <c oughs> นี่นก็เป็นอยากเป็นเป็นแนวความคิดเมื่อคู่คุณกายบอกว่า เอาความคิดมันเซ็งอ่ะพูดอย่างงี้อ่ะผมนี่พรรคพวกผมทั้งนั้นนะสำเร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมมันต้องมีของดีมากกว่านี้เพื่อกําหนดว่าเพราะว่าฟิตมากเลยตอนนี้ครับจะทําไงต่อไปทําไงล่ะฮะเมื่อเราสําเร็จในเป้าหมายแล้วเนี่ยผู้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลืมสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเราเองหลายคนมีความตั้งใจบอกอยากรวยอยากสําเร็จแต่บางครั้งเนี่ยลืมความคิดความฝันตัวเองว่าเราอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ แต่เราไม่ได้พยายามไม่ได้เรียนรู้คนเราเนี่ยนะถ้าเรามีเส้นทางเดินเนี่ยแต่ที่เจอปัญหาเนี่ยเราก็ยังเรียนรู้ว่าเอ๊ะมันล้มไปไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่วิ่งต่ออย่าให้ล้มก็คือการเรียนรู้ปัญหาแล้วเอาปัญหานั้นมาเป็นตัวผมคิดว่าจะทํำยังไงอย่าให้เจอปัญหานี้อีกหรือหลบเลี่ยงปัญหาได้อย่างไรหร,รือเรียนรู้เพิ่มว่าครา้งหน้าเนี่ยจะเดินยังไงให้คล่องแคล่วแล้วไม่หกล้มก็เหมือนการทํางานเนี่ยทำยังไงให้ราบลื่นทํายังไงให้มีความชํานาญมากขึ้นเมื่อไหร่ที่เรามีความชํานาญ แล้วเราเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความสุขนี่ครับหลายคนเนี่ยมารู้ก็ตอนที่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทําได้เพราะเราเริ่มรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์มันเป็นคุณค่าแล้วก็จะเริ่มรักเหมือนหลายคนเดินเข้ามาทําธุรกิจเนี่ยไม่เคยรักหรอกนะพอ ทำไปสักพักเอ๊ะมันได้ได้เงินได้เงินได้เงินเอ๊ะมันสําเร็จมันสําเร็จพอเราเรียนรู้คุณค่าตรงน,นั้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะอาชีพนี้มันน่าจะเหมาะสาหรับเรานะและจะเริ่มรักขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกท่านหลายคนเนี่ยก็สงสัยว่าแล้วทําไงถึงจะทําต่อต้องทําให้สิ่งที่เราทําอยู่เนี่ยนะครับเกิดเป็นความรักความชอบผมก็อยากให้เคล็ดับนะเพราะหลายค,คนเนี่ยเวลาทําธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าค้นหาตัวเองไม่เจอ เขาบอกหลักประการแรกของการทาธุรกิจหรือทําอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะสําเร็จได้เนี่ยต้องค้นหาให้เจอว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยนะฮะมันใช่ไหมหรือสิ่งที่เราใช่วันนี้มาโอ้ใช่เลยเราได้เที่ยวแล้วเราชอบไหมถ้าเราทำสองสิ่งให้เป็นเรื่องเดียวกันอยู่ที่เดียวกันได้เนี่ยความสำเร็จจะเกิดเขาบอกทำทั้งสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ชอบใช่คืออะไรใช่คือหนึ่ง เรามีความชํานาญมีความเชี่ยวชาญสําคัญคือได้เงินนะฮะมีคนมาบอกผมว่าโอ้บริษัทท่านเนี่ยนะผมรักจังเลยชอบจังเลยผมบอกไม่เป็นไรไม่ต้องชอบผมชอบตัวรักตัวให้เยอะๆให้ได้เงินเยอะๆ,ๆเดี๋ยวท่านก็ชอบผมเองถูกไหมคือถ้ารักถ้ารักบริษัทเนี่ยถ้าวันนี้ถ้าบอกว่าบริษัทสามารถเป็นเครื่องมือทําให้ได้เงินถามว่าชอบไหมฮะก็ต้องชอบ พอชอบแล้วเนี่ยมันจะรักมาเองพอชอบปับ๊บแล้วก็จะบอกใช่เลยที่นี่แหละนะงั้นเวลาใครมาเจอจอยงคอยผมก็บอกนี่แหละนั่นเลยใช่เลยเนีย่สุดยอดเลยใช่เลยบอกวันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้ครับว่าใช่เอาให้ได้เงินก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใช่เองนะคือถ้าเมื่อ,อไหร่ที่ทั้งชอบและใช่เนี่ยมันมาใช่ในที่นี้ก็คือตัวเราต้องใช่ด้วยบางคนบอกโอ้ผมชอบแล้วนะแต่ท่านยังไม่ใช่ คำว่าใช่นี่ก็คือว่าใช่เลยในความหมายของผมก็คือมีความรู้ความสามารถมีความเข้าใจทําธุรกิจด้วยความเข้าใจไม่ผิดกติกาและสําคัญคือเราสามารถเอาสิ่งที่เป็นคุณค่าหยิบคุณค่าที่แท้จริงที่เราอยากให้เขาเนี่ยให้ผู้รับได้รับในสิ่งที่เราอยากให้อย่าเอาสิ่งที่ไม่ต้องการให้ที่เขาไม่อยากได้ ไปให้แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตามมาแต่ถ้าเราเป็นคุณค่าที่ยั่งยั่งยืนเพราะเป็นคุณค่าที่สามารถตอบโจทย์ได้ว,ว่าเป็นประโยชน์อย่างไรเนี่ยนะในที่สุดลูกค้าไมา่ได้จากเราไปทําธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับจำไว้อย่างหนึ่งว่าต้องทําให้เครือข่ายนั้นเป็นประโยชน์กับเราได้มากที่สุดประโยชน์เครือข่ายได้จากไหนก็ตรงที่ว่าเครื่องมือทางการตลาดนี่แหละแผกนการตลาดที่สามารถทําให้ทุกคนยังอยู่กับเราด้วยห่วงโซ่ที่คล้องกันอยู่ คองกันอยู่ด้วยประโยชน์ของเงื่อนไขาการตลาดด้วยประโยชน์ของคุณค่าของสินค้าระบบเทคโนโลยีออนไลน์ที่เพิ่มความสะดวกสาขาที่สามารถทำให้เรามีเครื่องมือในการขยายธุรกิจดังอย่างไม่รู้จบนะฮะแล้วข้อสำคัญเนี่ยด้วยกลยุทธ์การตลาดที่สามารถแข่งขันได้ก็บอกว่าการตอบโจทย์ที่สำคัญคือการนำเอาคุณค่าที่สามารถบอกกับผู้คนได้ว่ามันเป็นประโยชน์อย่างไรแล้วเห็นอนาคตที่จะเป็นการจับต้องได้ด้วยนะ